วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เรามาเที่ยวที่โมริโอกะโทโฮคุนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เรา ไม่ได้มีแผนจะออกไปนอกเมือง เราจะพาเดินเที่ยวในเมืองโมริโอกะ เราเปลี่ยนโรงแรมด้วยนะ มาอยู่ที่ยูนิโซอินเอ็กซ์เพรส คือจากสถานีอ่ะ คือข้างหน้าเนี่ย คือสถานีแล้วล่ะ ห้องก็พอนอนได้ แต่ว่าติดอย่างหนึ่งที่มันไม่มีอะไรเลยรอบๆ ด้านหน้านี่จะเป็นสวนอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เหมือนดูในแผนที่นะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำ เราว่าแล้วทุกคนตอนนี้มัน-8หนาวมาก ดูหูเราดิ แดงจะหลุดแล้วอะ นี่ก็คือถนนที่เป็นแบบย่านการค้าหลักของเมืองโมริโอกะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คนก็เยอะเชียวละวันนี้
เราเดินไปเดินมาก็หิวพอดี ได้ร้านกินข้าวเช้าละ เป็นร้านแฮมเบิร์กนะคะ 4.3 ดาวใน Google
ร้านตกแต่งน่ารักนะ แล้วก็บรรยากาศมันดูแบบ ดูดี มีชั้น2ด้วย
เราสั่งเป็นข้าวแฮมเบอร์กนะคะ มีข้าวให้สลัด แล้วก็ซุปมิโซะ1ถ้วย แล้วเราสั่งกาแฟมาเพิ่ม1ที่ อร่อยมากทุกคน
ดูเผินๆแล้วมันเหมือนบาร์เลยอะเนาะ เปิดถึงเที่ยงคืนเนี่ย โอเลี้ยงลูกละ100 ปีเนี้ยที่โตเกียวขายแพงหมดเลยอะ เดี๋ยวจะมาซื้อกลับ หอบก็เอา ตอนนี้เราตัดสินใจออกมาสู้ความหนาวอีกรอบ จริงถ้ามองตรงไปจะเป็นภูเขาไฟสูง คือเห็นเด่นชัดประมาณแบบ ภูเขาไฟฟูจินะ แต่คือวันอากาศไม่ดีก็จะมองไม่เห็น เหมือนกันถอดแบบกันมาเลย จากงานศิลปะในสถานีของเขาแล้วเนี่ย ของขึ้นชื่อก็น่าจะเป็นกระเบื้องลายครามอะเนาะ ตอนนี้รู้สึกมัน-8องศานะคะ เห็นแดดดีๆ โอเค อย่างน้อยเราได้มาเที่ยวปราสาท ดูน้ำแข็ง อันนี้เป็น ด้านหน้าของปราสาทโมริโอกะ แล้วก็เป็นผืนน้ำที่เป็นน้ำแข็ง ใครกล้ากระโดดลงไปบ้าง ร้านที่เรากินเสร็จแล้วก็เดินตามถนน หลักเนี่ย แล้วก็เดินมาอีกนิดนึง ก็ยังเป็นเมืองอยู่นะ คนยังเยอะอยู่ ก็ที่เห็นคนต่อคิวขอพรเนี่ยคือศาลเจ้าซากุระยามะ เดี๋ยว คนต่อคิวยาวเชียว เราเดินมาถึงสวน ด้านหลังปราสาทโมริโอกะ ซึ่งห้ามเข้านะคะ เข้าก็คืออันตราย เดี๋ยวตกน้ำแข็งเอา แสงกำลังสวย ดูน้ำแข็งอย่างเงี้ยเดินน่ากลัว มันลื่นไง ตรงนี้คืออะไร ห้ามยืนบริเวณนี้ หินที่หลุดออกมาจากกำแพงปราสาทนี่หรือเปล่า แดดจ้าอย่างนี้ใช่ว่าจะอุ่นนะทุกคนหนาว น่าเชื่อว่าเราจะเจอแมวด้วยอ่ะ 3 ตัวแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งไปดิ กำลังจะไปหาอย่าเพิ่งไป น่ารักอะ เขาบอกว่าถ้าเจอแมวที่ไม่รู้จักอย่าทำเป็นสนใจมันเดี๋ยวมันหนี มันมี ตัวนอนเล่นตรงนี้ตัวหนึ่ง แม่ตาน่ารัก คันนิจิวะ เหมียว จับได้มั้ยเนี่ย แมวเนี่ยนะ ดูมันมีรูเว้ย เนี่ย เอาเข้ารู สวัสดีเหมียวเหมียว ให้จับหน่อยดิ มัน อีกตัวหนึ่งนี่ไง ตัวน้อย อ๋อลูกมัน ดูดิ คือมาเที่ยวหรือมาหาแมวก่อน นางเหมียวเรียกแม่ แม่หนีแล้ว แม่กลัวคน น่ารักอ่ะ กลับบ้านด้วยกันปะ กลับโตเกียวปะ ปะ อะไร ตัวนี้ก็จ้องทางนี้ ลูกก็จะออกไม่ออก ตัวนั้นก็อยู่ตรงนั้น ไม่มีตัวไหนยอมให้จับสักตัว ตอนนี้ไม่ไปไหนแล้ว เฝ้าแมวแล้วล่ะ ตอนนี้เจอ5ตัวแล้วนะ มาตอนใบไม้แดงก็น่าจะสวย เขาไม่ได้กั้นไม่ให้เข้าเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูซะหน่อย ต้นซากุระเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ใบก็ไม่เหลือ แผนที่บอกว่าเป็นเทือกเขาโทนัน ทุกคนถ้าจะเห็น มนไอสีมนๆเนี่ยคือพายุหิมะนะ ทางตอนเหนือก็อาโอโมริวันนี้จะตกทั้งวัน แต่ตรงนี้ต้นซากุระเต็มเลย แล้วว่าถ้ามาหน้าซากุระเดือน4ปลายเดือนอะไรเงี้ย น่าจะกำลังบานสวย ตายหนาวจะตายนั่งแก้ผ้า ต้องสักประมาณมกรากุมภา น่าจะแบบเป็นหิมะไปหมด ตอนนี้ก็ถือว่ามีแหละ เห็นเขาโทนัน ตึกเก่าๆทรงยุโรปเนี่ย สวยดีเนาะนางคือ ธนาคาร และด้านหน้าก็เป็นตึกธนาคารอีกเช่นกัน เป็นธนาคารอิวาเตะ นี่ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวในเมืองเนาะ เอาไปมามันก็ เป็นเมืองที่สวยดีนะ
ตอนนี้เราเข้ามาใน Culture Museum นะคะ ข้างๆสวนเมื่อกี้ มีค่าเข้า 300 เยน ที่แสดงอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของเก่าเนาะที่เขารวบรวมจากพวกตระกูลที่ดูแลจังหวัด ดูแลพื้นที่พวกชุดของซามูไร ภาพวาดสมบัติต่างๆ อันนี้คือไดอารี่นะคะ เขาบอกว่าเริ่มเขียนตั้งแต่ญี่ปุ่นเริ่มมีตัวอักษรเป็นของตัวเอง พวกภาพวาดนี้ก็จะมีบทความที่เหมือนตีความจากภาพวาดไปอีก ทำให้แบบเหมือนมันน่าสนใจ อธิบายว่าจิตรกรต้องการสื่ออะไร โซนที่2ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเมืองค่ะ สภาพภูมิศาสตร์ ก่อตั้งเมื่อไหร่ เมื่อก่อนใช้อะไรเป็นพาหนะในการเดินทาง บอกไว้ละเอียดมากอะดีเนาะ ตรงนี้จะมีเรียงลำดับเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะ ตั้งแต่ปี 600 กว่าๆเลย อันนี้คือโครงสร้างท้องเรือนะคะ ที่ใช้กันสมัยก่อน แล้วก็มีแผนที่3มิติของปราสาท ห้องนี้นะคะ เราชอบการนำเสนอของเขามากเลย ดูน่าสนใจ
นี้เป็นโซนที่จัดแสดงพิเศษจนถึงวันที่ 20 มกราคม คืออันนี้คือหน้ากากในรูปเนี่ย แต่ว่าเป็นด้านหลังนะ เวลาคนเอาหน้าชนไป มันจะได้นุ่มๆไง มันทำจากขนกระต่ายไปเราเพิ่งรู้ อันนี้คือปฏิทิน เป็นปฏิทินปีกระต่าย ปี 1975 คือโชว์นะจัดมีVTR อะไรให้มันตื่นเต้นน่ากลัวไปอีก อันนี้เป็นปืนใหญ่สมัยก่อน คือเขาทำดีเนาะ ไปมาหลายๆที่ก็รู้สึกว่าญี่ปุ่นเขาใส่ใจกับประวัติศาสตร์ของเขามากๆ คือ report ไว้ทุกช่วงการพัฒนาอะไรของเขาเนี่ย ถ้าบ้านเรามีบ้างก็คงดี ไม่ใช่แค่แบบการจัดแสดง คือมันแบบมีมิติทำให้เราสนใจ ทำให้คนดูรู้สึกสนุกที่จะแบบใฝ่รู้อะไรเงี้ย แล้วทุกส่วนเขาก็จะทำเป็น โซนของฝากเนาะ มันทำให้แบบ ยังไงก็มีรายได้ เราลืมไปแล้วว่าไอ้นี่มันเรียกว่าอะไร เหล็กๆเนี่ย รู้สึกจะเป็นของดังของที่นี่ น่ารักอะ เจออีกแล้ว ปฏิทิน อีกระต่ายดื้อนี่ แหมปีนี้ปีกระต่ายแกก็ดังเลยนะ ออกมาก็ค่ำแบบนี้แล้ว นี่เรามาอยู่ตรงศาลเจ้าที่เราเดินผ่านไปรอบแรก ตอนนี้คนน้อยละ เดี๋ยวเราไปต่อคิวขอพรดีกว่า ได้พบกับหินศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
วันนี้วันที่ 2 มกรานะคะ ร้านเต็มเลย เราก็ต้องมาหาอะไรกินแบบนี้เอา กินในห้าง
แล้ววันนี้เราก็กลับมาที่เดิมอีกรอบหนึ่ง ดอมมี่อิน แล้วตอนนี้เราเข้ามาในห้องของเรานะคะ กลับมาพักที่ดอมมี่อิน กินมื้อเย็นมาจากข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดื่มเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราไปแช่น้ำก่อนจะมาดื่มแล้วก็จะนอนละ วันนี้ทั้งวันก็อยู่ข้างนอกอากาศหนาว น่าจะแช่ออนเซ็นแล้วสบายน่าดู โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย